สวัสดีครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ สีขาวครับ ขึ้นม้าโยงขวา สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินคืน สีแดงกินอีก สีขาวครับ กินเบี้ยครับ รักษาแนวเบี้ยคู่ขนาน สีแดงเดินเม็ด สีขาวเดินเม็ดเช่นกัน สีแดงดันโคน สีขาวเอาโคนขึ้น สีแดงขยับขุน สีขาวครับ พัฒนาโคน ฝั่งสีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวขยับขุน สีแดงขยายม้าออกริมกระดาน สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงทิ่มเบี้ยสกัด สีขาวจึงหุบเรือครับ เตรียมโจมตี ฝั่งสีแดงขยับม้า ภาพนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกระแตแยกเขี้ยวหรือเปล่า สีขาวครับผม จึงเอาม้าเข้ากลางกระดาน ฝั่งสีแดง เดินเรือ สีขาวครับผม เดินโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวครับ ถอยกลับเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย จากนั้นสีขาวยกเรือขึ้นหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริมนะครับ สีขาวทิ่ม สีแดงกิน ตรงนี้สีขาวไม่กินครับ แต่เดินเม็ด สีแดงจึงหงายลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงถอยจับโคน โคนขาวมีตาหนี สีแดงครับผมจึงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยไล่เม็ด เม็ดสีแดงไปต่อเม็ด สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงกินเม็ด สีขาวกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินโคนครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนไปไว้ที่แท่นหมาก สีขาวเอาม้าขึ้นริมกระดาน ฝั่งสีแดงขยับเรือผูกโคน ม้าขาวจึงโดดเข้ามาตีรุก ขุนสีแดงขยับ ขุนสีขาวขยับเช่นกัน สีแดงเริ่มใช้โคนกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกินกลับมา ฝั่งสีแดงใช้เรือครับ โต้ตอบทันควัน จากนั้นสีขาวใช้ม้าแลกโคน สีแดงใช้ขุนกิน ทำให้สีขาวครับผม กินลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวกินม้า สีแดงรีบเอาม้าหลบ สีขาวได้โอกาสเอาเรือยึดครอง ฝั่งสีแดงทิ่มลุก สีขาวถอยลงล่าง ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวจึงใช้เรืออีกลำตีลุกแทน ฝั่งสีแดงถอยลง สีขาวลุกซ้ำ สีแดงใช้ม้าบัง สีขาวยอมใช้เรือกินม้า สีแดงใช้ขุนกิน และตานี้ครับผม สีขาวจึงตีลุกด้วยเรือ ขุนแดงจึงขยับ จากนั้นสีขาวใช้เรือกิน สีแดงถอยเบี้ย สีขาวถอยโคน สีแดงตามด้วยเบี้ย สีขาวทิ่มโคนไล่เรือ เรือสีแดงถอยแต่ไม่สุด สีขาวจึงหงาย ฝั่งสีแดงครับผม ขยับขุน ทำให้ตานี้ครับผมสีขาวได้กินเรือ สีแดงครับผม ถอยเบี้ย สีขาวเดินโคน สีแดงขยับขุน สีขาวครับเดินเบี้ย ผมคิดว่าในกระดานนี้นะครับผมผู้เล่นฝั่งสีแดงคงจะถอดใจ ตั้งแต่ที่โดนลุกกินเรือนะครับ ลุก ลุก และสีขาว ลุกจน